Hello สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ช่องเพจของ Wannapha Wanna Talk นะคะ ก็จะมาแชร์เทคนิคการทำข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะคะ ว่าทุกคนจะมีการเตรียมตัวสอบยังไงในรายวิชาของภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะคะ ในการสอบในครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เมื่อวานได้มีโอกาสไปเป็นวิทยากรแชร์เทคนิคการทำข้อสอบนะคะ ก็มีเพื่อนถามว่า ถ้าสำหรับคนที่ไม่เคยมีพื้นฐานภาษาอังกฤษเลยก็คือไม่รู้คำศัพท์เลยเนี่ยจะมีวิธีการทำข้อสอบยังไง วันนี้เราจะมาดูกันนะคะ วิธีการทำข้อสอบ อันนี้ก็จะเป็นข้อสอบเสมือนจริง ก็ที่ค่อนข้างจะเหมือนจริงนิดนึงนะคะ เป็น O-NET ภาษาอังกฤษของป .หก นะคะ ของรหัส ห้าเก้า วิธีการเตรียมตัวที่ดีที่สุดในการสอบภาษาอังกฤษก็คือ ทุกคนจะต้องฝึกทำข้อสอบให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ อันดับแรกถ้าเราไม่มีพื้นฐานเลย ให้เราโหลดข้อสอบ O-NET ป .หก มาลองทำทุกพศ ตั้งแต่พศ ห้าสิบเก้า จนถึง หกสิบห้า เลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะติวแบบง่ายๆก่อนของป .หก นะคะ รหัส ห้าสิบเก้า โดยเก็บคำศัพท์พื้นฐานไป ก็จะติวประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วกันเนาะในข้อสอบจริงก็จะไม่ได้ง่ายขนาดนี้นะคะ แต่ว่าเราจะเก็บคำศัพท์สำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเลย ข้อนี้เขาบอกว่าให้ look at the picture ให้ดูภาพ แต่ทีนี้ดูภาพภาพนี้ก็คือมีคนสองคนนะกำลังเดินกางร่มตากฝน เขาก็ให้ choice มาเราก็จะเก็บคำศัพท์แบบนี้ ถ้าเราทำข้อสอบเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะได้คำศัพท์ไปเรื่อยๆ สมมุติเราไม่เคยมีคำศัพท์เลย เราก็จะเก็บไปเรื่อยๆ เช่นคำว่า winter ถ้าสมมติเราไม่รู้แล้วถ้าเราทำข้อสอบ เราก็จะรู้ว่า แล้วเราไปเปิด dictionary ทีนี้เราก็จะรู้ว่าเออคำนี้แปลว่าฤดูหนาว ข้อหนึ่งก็คือ we go skiing in winter เราไปเล่นสกีใน winter ฤดูหนาว ข้อ สอง they are walking in the rain walk ก็คือเดิน rain ก็คือฝน ดังนั้นถ้าเราแค่รู้คำศัพท์เราก็สามารถทำโจทย์ทำข้อสอบได้แล้วค่ะทุกคนเฉลยก็คือข้อ สอง พวกเขาเนี่ยกำลังเดินตากฝนหรือเดินในสายฝน ส่วนข้อ สาม the sky sky ก็คือท้องฟ้า blue สีฟ้า the sky is blue in the summer summer ก็คือฤดูร้อน ท้องฟ้าเนี่ยเป็นสีฟ้าในช่วงฤดูร้อน อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับภาพ ส่วนข้อ สี่ it's nice and warm on sunny day nice ก็คือดี warm ก็คืออบอุ่น ถ้าสมมติเราทำข้อสอบไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เราก็จะได้คลังคำศัพท์และได้เทคนิคการทำข้อสอบไปเรื่อยๆ ยิ่งไปกว่านั้นถ้าหากว่าใครที่ขี้เกียจอ่านเองนะคะ ก็สามารถที่จะ inbox มาเรียนพิเศษได้เพื่อที่จะใช้ในการเตรียมตัวสอบภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะคะ เพจนี้รับติวด้วย ชั่วโมงละ หกสิบ บาทเป็นคอร์สนะคะ คอร์สราคานักศึกษา ยี่สิบ ชั่วโมงแค่ พันสองร้อย บาท อันนี้ไม่ได้โฆษณานะคะ ก็คือรับติวอยู่ทั้งหมด สาม คนเป็นการติวตัวต่อตัวนะคะ ติวให้เพื่อน ติวให้รุ่นพี่ ไม่ว่าจะเป็นทำงานแล้ว หรือเป็นคุณครู ฝึกเอ่อเป็นเป็นครูธุรการหรือเป็นครูที่โรงเรียนนะคะ ที่ยังไม่มีใบประกอบนะคะ ก็สามารถติวได้ ช่วงนี้ก็รับติวอยู่ ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารมีนักเรียนในสังกัด สาม คน อันนี้ก็เป็นคำศัพท์ง่ายๆ เราสมมติเราลองทำใช่ไหม ลองทำข้อ เจ็ด ดูแล้วกัน On October thirty-first อ่า October คือเดือนตุลาคม วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาเนี่ย children children ก็คือเด็กๆ celebrate เฉลิมฉลอง celebrate Halloween เฉลิมฉลองวันฮาโลวีน What do they usually do พวกเขามักจะทำอะไรกัน หนึ่ง Splash water on each other splash ก็คือสาด สาดน้ำใส่กัน สอง Send handmade card to their father ส่งการ์ดที่ทำด้วยมือให้กับพ่อของพวกเขา สาม Give jasmine flower to their mother jasmine flower คือดอกมะลิ ให้แม่ อันนี้น่าจะเป็น Mother Day เนาะ ส่วนข้อสี่ they dress like ghost ghost ถ้าเราทำข้อสอบบ่อยๆ เจอคำศัพท์ทุกวัน ก็จะรู้ว่า ghost เนี่ยแปลว่าผี เขาแต่งตัวเหมือนผีเฉลยก็คือข้อสี่ ก็คือเทคนิคที่ดีที่สุดก็คือต้องฝึกทำข้อสอบให้เราชินและเราคุ้นกับคำศัพท์ และก็อีก อ่าเรามาดูต่อนะคะ เมื่อกี้มีคนโทรมาขออภัยด้วย สกรีนมันก็เลยหยุดบันทึกให้นะคะ เราจะมาทำคลิปต่อนะคะอ่าอันนี้เป็น reading ง่ายๆ read the instruction อ่านคำแนะนำข้อหนึ่งบอกว่า do not มาจากอ่าถ้าย่อก็จะเป็น don't ก็คือห้าม ห้าม cut tree ห้ามตัดต้นไม้ ข้อ สอง keep the river clean รักษาความสะอาดของแม่น้ำ แม่น้ำก็คือ river ข้อ สี่ do not burn garbage ห้ามเผาขยะ garbage แปลว่าขยะ ซึ่งคำว่าขยะเนี่ยไม่ได้มีแค่คำว่า garbage มีคำว่า trash มีคำว่าอะไรอีก waste แล้วก็มีคำว่า rubbish อ่า อันนี้ก็คือขยะนะคะทุกคนก็จะต้องท่องเป็นเซตแบบนี้เพื่อที่จะให้จำได้มากขึ้นและเร็วขึ้น และต่อมา turn off the light ก็คือปิดไฟ when you don't use it เมื่อคุณเนี่ยไม่ใช้มัน use แปลว่าใช้ และทีนี้คำว่าใช้ก็จะมีสองคำด้วยกันก็คือคำว่า use ที่แปลว่าใช้ อันนี้จะใช้กับสิ่งของทั่วไปไม่ว่าจะเป็น pen use a pen use a telephone ส่วนคำว่าใช้อีกคำหนึ่งก็คือ spend ที่แปลว่าใช้อันนี้จะใช้กับ time และ money เท่านั้นนะคะ อ่า แล้วทีนี้เราอ่าน instruction เรียบร้อยแล้ว โจทย์ข้อ สิบเอ็ดเอ่อโจทย์ข้อ สิบ teacher ถามว่า what are all of the instruction about อ่าคำแนะนำเหล่านี้เกี่ยวกับอะไร student จะตอบว่ายังไงหนึ่งบอกว่า recycle recycling trash การ recycle ขยะ trash แปลว่าขยะเนาะ เราให้คำศัพท์ไปแล้วตรงนี้ ส่วน using less paper ใช้กระดาษให้น้อยลง สาม cleaning the canal ทำความสะอาดลำคลอง ข้อ สี่ saving the environment รักษาสิ่งแวดล้อม environment คือสิ่งแวดล้อม อ่า ดังนั้นเนี่ย เราก็จะตอบได้แล้วว่าข้อนี้คือรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นเองเนาะ ก็จะตอบข้อ สี่ และทีนี้ teacher ถามว่า if we do not follow this instruction ถ้าเราไม่ทำตามคำแนะนำนี้ what will we get? เราจะได้รับอะไร student จะตอบว่ายังไง หนึ่ง. Fresh air อากาศที่สดชื่น สอง. Green world โลกที่เป็นสีเขียว สาม. Less pollution pollution แปลว่ามลพิษ มลพิษที่น้อยลง ข้อ สี่ more global warming global warming แปลว่าโลกร้อน จะได้รับภาวะโลกร้อนมากขึ้น ตอบข้อ สี่ นั่นเองเนาะ ถ้ารู้คำศัพท์ก็คือ วิธีที่ดีที่สุดที่เป็นวิธีลัดก็คือจะต้องรู้คำศัพท์นะคะทุกคนถึงจะแปลข้อสอบได้ และจะรู้ว่าบริบทนี้จะต้องตอบยังไง โจทย์ข้อนี้ถามอะไร และ choice ข้อนี้แปลว่าอะไรนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างข้อสอบเพื่อนๆลองสามารถโหลดมาทำได้ ซึ่งเราได้แปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็น reading ง่ายๆ ลองฝึกทำดู อันนี้เป็นเขาเรียกว่าแชร์เทคนิคนะเนาะ อันนี้เป็น writing ที่เหมือนคล้ายๆข้อสอบเสมือนจริง เพื่อนๆลองทำดูโดยที่ไม่ยังไม่ไม่ดูเฉลยนะคะ ลองทำดูแล้วค่อยไปเปิด dictionary ว่าเอ้ยคำนี้แปลว่าอะไร หรือถ้าใครขี้เกียจอ่านเอง เปิดเองเนี่ยก็สามารถมาติวกับเราได้ เหลือเวลาอีกแค่ เจ็ดแปด วัน และทีนี้เราจะมาดูคำศัพท์นะคะทุกคน เราจะท่องคำศัพท์แบบเป็นแบบเป็นหมวดนะคะทุกคน อ่าเราได้เตรียมคำศัพท์ไว้นะคะในเราจะไปดูใน basic vocabulary เราไปท่องที่คำนามก่อนแล้วกัน อ่าหมวดแรกที่เราจะต้องท่องที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือหมวดของ place หรือสถานที่ก็จะมีคำว่า temple sea อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าแนะแนวแนะนำว่าเออจะเตรียมตัวยังไงในวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ซึ่งหลายๆ คนเนี่ยไม่ถนัดเราก็จะท่องคำศัพท์เป็นหมวดนะคะ แล้วก็ฝึกทำข้อสอบให้เยอะๆ สรุปก็คือ ที่มาทำคลิปในวันนี้ก็คือเพื่อที่จะมาแนะนำมา guideline ให้ว่าจะเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะสำหรับภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะทุกคนสำหรับใครที่ขี้เกียจอ่านเองก็ inbox มาได้นะคะ เรารับสอนพิเศษนะคะ บ๊ายบายค่ะ